ขอหนึ่งไลค์หนึ่งซับหนึ่งแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ถึง หนึ่งพัน คนด้วยนะคะ ผมชื่อเต้ย เพิ่งได้บรรจุเป็นครูใหม่ที่โรงเรียนต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง เด็กๆในโรงเรียนนี้น่ารักครับ พูดเก่ง ชอบเข้ามาคุยเล่นกับผมเป็นประจำ แต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สาวน้อยคนนั้น เธอมักจะนั่งเงียบๆ เหม่อมองไปไกลๆอยู่คนเดียว และผมมักจะเห็นเธอบ่อยในช่วงเย็นหลังนักเรียนกลับบ้านกันแล้ว จนบางทีก็แอบสงสัยอยู่ในใจเหมือนกัน จนวันหนึ่งหลังเลิกเรียน ฝนตกปรอยๆ ฟ้าก็เริ่มมืด ผมขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านพักครู ระหว่างทางบนสะพานข้ามคลองเล็กๆ ผมเจอเธอกำลังเดินก้มหน้ากลับบ้านอยู่คนเดียว เธอดูซึมๆ เหงาๆ เหมือนทุกครั้งที่ผมเห็น ผมเลยอาสาไปส่ง ในระหว่างทางนั้น เธอก็นิ่งเงียบ ไม่พูดอะไรเลย พอถึงทางเข้าบ้าน เธอก็บอกให้จอดตรงปากซอย แล้วเธอก็หันมายิ้มบางๆ ดูมีความสุขขึ้นมาบ้าง แล้วพูดว่า
ขอบคุณนะคะ ครูเต้ย
ผมยิ้มให้กับเธอ และเห็นรอยยิ้มของเธอทำให้ผมรู้สึกสงสารสาวน้อยคนนี้มากขึ้นไปอีก พอเช้าวันต่อมา ผมลองขี่รถกลับไปเส้นทางเดิม ตรงจุดที่เธอลงรถเมื่อวาน ผมขี่รถวนไปมาอยู่นาน จนผมคิดว่า ผมน่าจะขี่มาผิดทาง แต่ไม่ใช่ ที่ตรงนั้นเมื่อวานนี้ไม่มีอยู่จริง ไม่มีบ้าน ไม่มีซอย มีแค่ต้นหญ้ารกๆข้างทางเต็มไปหมด กับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีชุดนักเรียนเก่าๆ ชุดน่ารักน่ารัก แขวนอยู่เต็มไปหมดบนต้นไม้ และใต้ต้นไม้ก็มีตุ๊กตา มีขนม มีน้ำแดง มีธูปที่เพิ่งจะดับไป กับป้ายไม้เก่าๆ ที่เขียนว่า อุทิศให้ดวงวิญญาณเด็กหญิงนิดา ที่เสียชีวิตตรงนี้เมื่อห้าปีก่อน